안녕ทุกคน มาพร้อมเสียงที่แหบซ่านแต่ว่ามีความสุข แกยังไง เมื่อมอตอมาร์คต้วนพี่มาร์คของเราลงรูปก็ไม่มีอะไรแปลกไปมาก เพราะว่าก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคลั่งรักอะไรยังไงเบอร์ไหน แต่ คอมเมนต์แคปชั่น ของเขา นี่ แคปชั่นของเขา แคปชั่นของเขา เรือก็คือเดินยานก็คือออก ยานเดิน หัวใจม่วงแดง ม่วงแดง ม่วงแดง แก ม่วงแดงอ่ะ แกเข้าใจปะแล้วดูสิ น้องทำอะไรก็น่ารักไปหมด แก ถ้าจะทำด้านนี้ก็คือฉันก็คือเหมือนอะไรล่ะ แต่น้องทำก็คือน่ารัก แคปชั่นรูปนี้แบบแคปชั่นเอยใดเอยว่าแบบ อึ้งทึ่งจึ้งแล้ว แกดูรูปนี้ อึ้งทึ่งกว่า เห็นยัง เห็นยัง อึ้งกรรมการอึ้งอะไรอึ้ง ที่ฉันคิดมาตลอดเวลาว่าตอนที่น้องแบมบอก Fly boy Fly boy อย่ามาเล่นกับไฟร้อนๆจะไม่ดี ฉันคิดมาตลอดมโนมาเองมาตลอดว่าพี่มาเขาต้องดูอยู่หลังเวที แล้ววันนี้พี่มาก็คือไม่ให้เราได้ต้องคิดไปเองอีกต่อไป ก็ลงรูปไปเลยสิจ๊ะ ว่าดูอยู่ ไอเห็นอยู่นะ ไอรู้ไอเห็น แก มือที่ว่าเกรงนี่คือต้องดึงตัวเองไว้นะ ต้องดึงตัวเองสติตัวเองไว้ว่า อย่าออกไป อย่าออกไป แกเข้าใจไหม แกแล้วคือแบบยังไงอะ เขาก็คือแบบทุกช่วงเวลา อยู่ทุกช่วงเวลาเหมือนที่น้องแบมว่าจริง ๆ ทุกช่วงเวลาของน้องแบมจริง ๆ ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขจะอะไรยังไง เขาก็คืออยู่ทุกช่วงเวลาด้วยกันจริง ๆ แก อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย แต่มือนี่เกร็งมากแล้วนะแกแบบ ต้องแบบยั้งตัวเองไว้ว่าอย่าออกไป เขากำลังโชว์อยู่ อย่าออกไป เนี่ยถ้าไม่มีคนนี่คือ โดนแล้วนะ โดนแล้วนะ โดนตีก้นแล้วนะ มาถอดทรงถอดเสื้อมาฉีกอย่างนี้ได้อย่างไรกัน มันนี่ได้ แก แล้วคือจำได้เลยว่า หน้ามอนิเตอร์อันนี้ก็คือต้องไฟบอยเท่านั้น ฉันมีหลักฐาน ฉันมีหลักฐานว่าอันนี้ก็คือไฟบอย ไฟบอย ไฟบอย เอาเรื่องอยู่นะลุง ลุงก็คือเอาเรื่องมากนะ ยังไงกล้ามนี่ขึ้นแล้วนะ เนี่ยเส้นที่คอเนี่ย คอนี่เริ่มตึงแล้วนะ เริ่มตึงแล้วนะว่าแบบเมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเต้นเสร็จ ยังไง โอเค ฉันไม่พูดเยอะ ให้ภาพแล้วก็แคปชั่นเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวดีๆ วันนี้ของ MTBB is real MarkBam is real ก็ไม่เกินจริงนะจ๊ะ บอกเลย